สวัสดีค่ะทุกคนกินข้าวเที่ยงกันหรือยัง วันนี้เราจะมาทำอาหารเที่ยงกันนะคะ วันนี้เราจะทำลาบหมู วัตถุดิบบางหนึ่งเนื้อหมูนะคะ นี่เราซื้อมาจากโลตัส เท่าไหร่เนี่ย สองร้อยห้าสิบกรัม แปดสิบเก้าบาท แพงมาก ตอนนี้หมูแพงมากเลยนะคะ แล้วก็ดูมาดูกันว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้าง เอ่อ วันนี้เราหาได้จากในตู้เย็นที่เหลือๆนะคะ ก็จะมีพริก หอมแดง มะนาว นะคะ แล้วก็มีต้นหอมใบมะกรูดด้วย ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีนี่ค่ะ น้ำปลา ผงชูรส ข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วนี้คือเราเราคั่วมาจากบ้าน หอมมาก เคล็ดลับความอร่อยคือแบบถ้าอยากจะให้หอมนานเก็บได้นานคือเก็บในตู้เย็นนะคะ พริกป่นนี่ก็มาจากบ้านเหมือนกัน พริกป่นนี่ก็ต้องเก็บในตู้เย็นเพื่อคงสภาพความอร่อยความหอม แล้วก็จะมีเกลือด้วยนะคะ นี่เกลือ เพิ่มความเค็ม จะมีนี่สะระแหน่สะระแหน่ในการแบบโรยหน้านะคะ วันนี้ผักอืมผักเหลือนิดหน่อยเอง ไม่เยอะ เรามาดูขั้นตอนการทำเลยนะคะอ้าวขั้นตอนแรกนะคะ เรามาหั่นพวกผักที่จะโรยหน้า หรือว่าก็เตรียมไว้ก่อนนะคะ ไปดูกัน นี่หั่นพริกเพิ่มความแซ่บ หอมแดงก่อนแล้วกันเนาะ หั่นไปเลยค่ะ ชิ้นเล็กๆเขียงเราอาจจะดำไปนิดนึงนะคะเนี่ย อืม ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาใส่หอมอะไรกัน แต่ว่าเราชอบเราใส่หอมแดงแทน นี่ค่ะ ใส่เข้าไป ได้อร่อยอร่อย ป้องกันไข้หวัดด้วย ลวง พอประมาณนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก หั่นค่ะ หั่น หั่น หั่นอืม หอมแดงเสร็จนะคะ ตามด้วยพริก นี่เก็บไว้ก่อน หั่นพริกไปเลยค่ะ อ่า มีดไม่คม ใส่มากเผ็ดมากนะคะเนี่ย เพิ่มสีสัน น้ำมูกเริ่มมานะคะจากการหั่นหอม ดูซิวันนี้เราจะอร่อยหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะอร่อยนะ เพราะทำทุกครั้งก็อร่อยทุกครั้งเลย ไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะ เดี๋ยวเผ็ด เอาอีกสักเม็ดนึงแล้วกัน หั่นทุกอย่าง พร้อมไว้นะคะ นี่พริก ใบมะกรูด ไม่รู้ว่าที่อื่นเขาใส่ใบมะกรูดกันหรือเปล่า แต่ว่าอันนี้ส่วนตัวชอบ เพิ่มความหอม แล้วก็ม้วนเข้าไปค่ะม้วน แล้วก็หั่นฝอยๆ อ่าเสร็จแล้วนะคะ อ่าเก็บไว้ นี่ ต้นหอมผักชี เดี๋ยวรากเราเก็บไว้ทำ น้ำซุป ตอนเย็นเราจะทำแกงจืด ก็หั่นค่ะหั่น เตรียมทุกอย่างให้พร้อมเลยนะคะ เราจะง่ายมาก ค่ะเรียบร้อย ผักชี มะนาวด้วยหั่นไว้ เท่านี้น่าจะพอไม่พอเดี๋ยวเราค่อยทำเพิ่ม นี่นะคะหลังจากที่น้ำเดือดแล้วก็ใส่หมูลงไปเลย ไม่ต้องเยอะมากเพราะเรากินคนเดียว กินคนทำคนเดียว อร่อยคนเดียว ใส่ไปสักครึ่งหนึ่งแล้วกัน นี่ค่ะเสร็จแล้วก็รวนไป สักหน่อยนะคะ อีกสักหน่อยแล้วกัน ดูเหมือนจะน้อย กลัวไม่อิ่ม รอเอ่อหมูสุกนะคะ นี่สุกแล้ว เรียบร้อย ก็จะได้ประมาณนี้ ปิดไฟได้เลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่หมูเราสุกแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาถึงขั้นตอนการปรุงนะคะ นี่เลยค่ะ พริกก่อนเลย พริกป่นตัวนี้เผ็ดมาก เพราะฉะนั้นเราใส่นิดเดียวพอ ใส่ลงไปเลยค่ะ ครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวถ้าไม่เผ็ด แค่นี้ก็พอ ถ้าไม่เผ็ดเราค่อยเติมทีหลังได้ ตามด้วยข้าวคั่วค่ะ นี่ข้าวคั่ว ใส่ลงไปเลยค่ะ ชูรส นี่ชูรสนิดหน่อย เพื่อความแซ่บ แค่นี้พอ เกลือค่ะ เกลือ เกลือนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก เดี๋ยวเค็ม ใส่เข้าไป เกลือเสร็จน้ำปลาต่อ นี่ใส่เข้าไปเลยค่ะ ต้องเยอะ เดี๋ยวเค็มมาก คนค่ะ ได้ประมาณนี้ ชิมดู ว่าขาดอะไร อ๋อ ลืมมะนาวค่ะ ใส่มะนาว บีบมะนาวเข้าไปเลย ตามความชอบ มือนี้เราล้างแล้วนะคะ อ่ะ สามซี่ คนอีกรอบ อืม เพิ่มความเค็มอีกหน่อย ถ้าคนชอบเปรี้ยวก็ใส่มะนาวเยอะหน่อยนะคะ เมื่อได้รสที่ต้องการแล้ว เติมผักที่เราเตรียมไว้ลงไปได้เลยนะคะ นี่ผัก ผักที่เราเตรียมไว้ลงไป คนเข้ากันค่ะ หลังจากที่คนกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ชิมดูอีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน อร่อยค่ะ เราจะเราก็จะได้ประมาณนี้ อืม โอเคแล้วค่ะ อร่อย ตักใส่จานได้เลยค่ะ หลังจากที่เราปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ แต่งนิดนึงด้วยสะระแหน่ เนี่ยค่ะ ใส่เข้าไปเลย กินเป็นผักแหนมก็ได้นะคะ นี่ โอเค อันนี้ก็สวยละ โอเค นี่ดูเป็นชัดๆ นี่ก็เราก็จะได้ประมาณนี้ วันนี้เรามีผักด้วย จานเล็กไปหน่อย ก็มีอะไร โอ้โห ตาแล้ว มีแต่สีขาว ไม่มีสีเขียวเลย อ่า เราก็จะมีกระหล่ำปีนะคะเนี่ย กระหล่ำปีที่เหลือจาก กินส้มตำ แล้วก็ อ๋อ ไม่ใช่ อะไรเนี่ย แตงกวา แล้วก็มะเขือ อืม นี่ค่ะ ผักแค่นี้พอละ แค่นี้ก็อร่อยละ โอเค ลองไปทำดูนะคะ อ่า รสชาตินี้แล้วแต่เรา เราชอบเลย นี่ค่ะ นี่นะคะ หน้าตาที่ออกมา หน้าตาที่ได้ก็จะประมาณนี้ อาหารชาวหอ สำหรับสาวโสด ทำง่ายๆแต่อร่อย พบกันใหม่ ครั้งหน้านะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ